You forgot to say the remedy.
ถึงเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมคะ
บินมา4 ชั่วโมงด้วยอาการปวดหัว หนักบ่า สารพัดอาการชาขาซ้ายขนลุกตลอดเวลา
มูตั้งแต่ขึ้นเครื่องค่ะ
หนาวอ่ะ
หนาวมากเลย เราจะมานั่งรถบัสคันนี้นะคะ
ก็จะไปทานข้าวกันต่อ
ตื่นเต้นตั้งแต่มาถึงเลย
นี่คือนครเซี่ยงไฮ้นะคะ โอ้
เย้ วันนี้กินชาบูกัน อันนี้มาประมาณ 20
เอ็ด
เอ็ด
เราไปดูคณะทัวร์เรานะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อแรกของเรานะคะ มื้อแรกตอน4 ทุ่มนะคะ อย่าลืมถ่ายตัวเองนะ
บ๊ายบายนะคะ ที่โฟร์แมนสองคนนะคะ
พรุ่งนี้เราจะนั่งรถไปประมาณ 4 ชั่วโมง ไปท่าเรือเพื่อขึ้นเกาะผูถัวซานค้าง2 คืนค่ะ
ต้องติดตามพรุ่งนี้นะคะ นี่นักธุรกิจสองคนนะคะ
ตอนนี้หิวมากเลยค่ะ
เราจะมากินอะไรคะวันนี้
วันนี้จะกินสุกี้อาหารเพื่อสุขภาพกันก่อน
นะคะ ตอน4 ทุ่มนะคะ
ตอน4 ทุ่มค่ะ ดึกแล้วนะคะ ต้อง healthy healthy กันก่อนนะคะ แต่เราจะเน้นแบบโปรตีนนะคะ
ว้าว ไก่นะคะ ไก่ อันนี้หอยนะคะ
ตักค่ะตักค่ะ
ตักค่ะ
วิธีการตักนะคะ นี่ข้างในก็เป็นไก่นะคะ เริ่มแดงเริ่มสุกแล้วนะคะใส่ลงไป
นี่น้ำจิ้มนะคะ
ที่เอานี่นะคะไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่ามันกระชอนกระชอนค่ะกระชอนเราจะได้ไม่ต้องเอาน้ำไก่เพราะไก่เขาเป็นไก่ฟีดนะคะ
กำลังเป่า
กำลังเป่าค่ะใจเย็นๆนะคะ
เป็นน้ำซุปไก่
อร่อย
น้ำซุปไก่ ไอ้เหลืองๆนี่คงเป็นคิดว่าคงเป็นมันไก่หรือเปล่าเนาะเนี่ย
เคี่ยวแบบนานมากนะเนี่ย มันเข้มข้นมากๆค่ะ
จีนนี่มันชอบกินน้ำมันอยู่แล้วน้ำมันเยอะ
มันจะออกมันๆหน่อย เพราะมันมีทั้งไข่ทั้งอะไร
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นห้องแล้วนะคะ
ตอนนี้หนาวมาก
หนาวมากเลยนะคะ นี่โรงแรมที่เราพักเป็นแบบนี้ค่ะ สวัสดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนค่ะ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะไปเกาะผูถัวซานกันนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้เวลาจะตี 1แล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ